Giffarine iCare สามารถติดตั้งได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android หรือผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท giffarine ดอท คอม สแลช ไอแคร์ ขั้นตอนการใช้งานแอปพลิเคชัน Giffarine iCare ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิดแอปพลิเคชัน Giffarine iCare จากนั้นคลิกที่ปุ่มเริ่มต้น ขั้นตอนที่ สอง อ่านข้อแนะนำสำหรับเว็บไซต์ กดปุ่มรับทราบ ขั้นตอนที่ สาม กรอกรหัสสมาชิกและรหัสผ่าน สำหรับการเข้าสู่ระบบครั้งแรก รหัสผ่านคือ สี่ตัวท้ายบัตรประชาชน ขั้นตอนที่ สี่ กรอกชื่อรายการและกรอกข้อมูลส่วนบุคคล ขั้นตอนที่ ห้า เลือกความต้องการในการดูแลตัวเอง ขั้นตอนที่ หก กดคำว่าค้นหา ขั้นตอนที่ เจ็ด iCare จะแสดงสารอาหารที่แนะนำ ขั้นตอนที่ แปด กดปุ่มดูสินค้าที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนที่ เก้า เลือกสินค้าที่ท่านต้องการ ขั้นตอนที่ สิบ ตรวจสอบสินค้าและราคา และกดถัดไป ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด กรอกข้อมูลในการจัดส่งสินค้า ขั้นตอนที่ สิบสอง ตรวจสอบข้อมูลและกดถัดไป ขั้นตอนที่ สิบสาม เลือกช่องทางการชำระเงิน